ใหญ่นิ่ง วันวันวันผู้ชายผู้ชายยัง
โอ้ย
คนนี้กูจองเด้อกูสิเอาคนนี้ของกูเด้อ
พุ่นไปฟังหลวงพ่อเทศน์อยู่วัดพุ่น ปล่อยให้นี่มาเขามีสิ่งที่ดีแน่
กูสิเอาใหม่กูเอา
อยู่พุ่น
เสียใจคนนี้กูจองค่ะ
อายายยายจะเป็นไง
เอาเจ๊เจ้าเป็นหยังเจ๊
อ้วนบ่ไหว
บ่ว่าเจ้าขึ้นเตียง
โอ๊ยฉันไม่ได้เป็นเบาหวานฉันไม่ได้เป็นลมฉันไม่ได้เป็นอย่างทั้งสิ้น
เจ้าเป็นหยัง
ฉัน เหม็นนะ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 
เป็นหยังล่ะ
นี่
เอา
โอ๊ยบักหลาเป็นบอกเป็นบ้าเป็นหยังคือปล่อยให้ของกับของเหม็นปานนี้โอ๊ยเจละสิใจขาดตัวไอ้เจแม่
โอ้ยอย่าบ้าเถอะยาย
ที่บอกใจนี่บอกกอกซื้อหัวเด้เจ๊ก็ยังเหม็นปานนี้เด้อเจน่ะมีวิธีแนะนำให้นี่
วะโอ้เจ๊เรา
ตัวเอาตัวนี้ไปใส่เลยนี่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 สบู่สู้ไส้บ่ว่าสิเป็นน้องไส้มีกินน้องไส้บ่ใหญ่น้องไส้บ่แข็งหรือว่าเล็กสั่นเอาตัวนี้ไปใส่อยู่เสียเจนี่เอาไปใส่โอ้ยเหม็นแห้ง
ขอบคุณเจ๊ขอบคุณ
สบู่ชูว์ชายสบู่ที่เฮ็ดให้น้องชายเจ้าของหอมสดชื่นตลอดทั้งมื้อบ่ว่าสิมีปัญหาเรื่องกลิ่นเรื่องน้องชายบ่ใหญ่เรื่องน้องชายเล็กน้องชายสั้นน้องชายบ่แข็งปรึกษาได้สบู่ชูว์ชายซอยท่านได้จ้าสนใจโทรสอบถามและโทรสั่งซื้อกับตัวแทนจัดจำหน่ายได้ทั่วประเทศเด้อจ้า